ดูครับ วันนี้มาหาอุงนะครับ ดูครับ ตรงปีนหน้าผาครับ ตรงปีนหน้าผา เนี่ยครับหน้าผานะครับ งูเหวลงไป ลึกไป ลึกในร่องห้วยนะครับ ดูนะครับ น้ำตกจากเหว นี่นะครับ มาหาอุงวันนี้ กว้างนะครับ ต้องยานเชือกครับ ยานเชือก ยานเชือกเวลาลงนะครับ ต้องยุงเรื่อย ดูนะครับ ลำบากกันดาร แต่ว่าของรักชอบ ไม่ใช่ทำพรือนะครับ ดูครับ ต้องยานลงไปเรื่อย ลงหน้าผา หน้าผาหินนะครับ ต้องยุง ดูนะครับ หนุกเหมือนกันแหละ เที่ยววันนี้นะครับ ข้างล่างมีว่านนะ ว่านขันหมากเศรษฐีลาวครับ ดูนะครับ หน้าผาหินสวยนะครับ ต้องยุงเชือกลงมา เนี่ยครับ ว่านขันหมากเศรษฐี นี่แหละครับลูก ถ้าลูกมีนะครับ ให้ท่านพบท่าน พบที่ไหนนะครับ ให้ท่านหาเลย หากินเลย ดองกับน้ำผึ้งนะครับ ชาติมากๆ เลยครับ เนี่ยต้นว่านขันหมากเศรษฐีนะครับ ไอ้นี่เขาเรียกว่าสาวพันปีนะครับ ว่านขันหมากเศรษฐีสาวพันปีนะครับ เนี่ย นี่คือ นี่ที่ผมปลูกไว้มากเลยที่บ้าน เมื่อวานนี้เก็บนะครับ เก็บลูกได้สักครึ่งโลนะครับ ท่านหาเลย ท่านหาปลูกกิน ดองน้ำผึ้งครับ อย่าลืม ดองน้ำผึ้งกิน แล้วแน่นอนเลยครับ กินแล้วมีกำลัง ขึ้นห้วยขึ้นเขา ผมแค่ 80 ไปยังขึ้นเขาสบายเลยครับ เรากินว่านขันหมากเศรษฐีนี่แหละครับ ขึ้นห้วยขึ้นเขาอย่างบายเลย เคยมาจากก็เที่ยวกับผมมาถึงก็กินว่านขันหมากเศรษฐีบ้านผมแล้วเที่ยว แล้วก็กินได้เลยครับ เที่ยวได้เลย พอกินเสร็จแล้วเที่ยวเลย แน่นอนครับ ไม่ล้า ไม่ถอย ไม่เหนื่อยนะครับ ดูครับ ที่ลำบากกันดาร ท่านหากินเลยครับ ท่านปลูกเลย ท่านพบแล้วปลูก พาไปปลูกที่บ้าน แล้วกินลูกดองน้ำผึ้งนะครับ ท่านไม่ผิดหวังครับ ผมไม่หลอกใครนะครับ ผมปลูกไว้แล้ว ผมได้กินแล้วนะครับ ของดีนี่ครับ ถ้าของดีผมบอกต่อ นะครับ นี่แหละ มันมีแต่ในร่องห้วยครับ ในร่องห้วยหุบเขาจะมี ว่านขันหมากเศรษฐีแล้วมีทุกเขาครับ มีคน ตอนนี้มีคน กินเยอะแล้วครับ พอผมบอกไปถึงกินกันมากแล้ว หากันมาก แต่ตอนนี้ แถวสุราษฎร์ แถวทั่วหมดครับ คันโทลงคุรี มีหมดครับ ทุกห้วย เขาบอกผมว่ามีทุกห้วยเลย เพราะฉะนั้นหาปลูกหากินเลยครับ แต่ว่ากินได้ยากนะครับ หากินยาก เพราะว่าลูกมันน้อย น้อยนะครับ แล้วก็ น้อย น้อยมาก บอกป่านนี้ว่าน้อยมากลูกของ แต่ว่าถ้าพบแล้วดีใจนะครับ ใครพบดีใจ ใครกินผมดีใจ ว่ามีแรงแน่นอน มีกำลังแน่นอน นะครับ ขอคุยแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ